ก่อนอ้วนนะ
อ๋อเหรอ
ก่อนแปดสิบโล
ทีละคนนะแม่นะ
หนูไม่เคย
ทำไมไม่มีแฝดนะ
อะไรนะอะไรก็ว่า
แฟดไม่มีแฟด
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปไม่มีแฟด
อยากมีแฝดมากขอบคุณครับ
ไอ้นี่ ลิงเหมือนพ่อ
กลับแล้วเหรอ
ดีมาแล้วเนี่ย
เสื้อม่วงลิงพ่อ
ชลบุรีชลบุรีมาแล้ว
เอาตังค์นะให้ตังค์คืนพ่อค่าคืนพ่อวันนั้นห้าร้อย มามาเอาตังค์มาเร็ว มาตังค์มาเร็ว เอามาเอามา ให้แหวนให้แหวน มาเร็วมาเร็ว ขอบคุณครับแม่จำเรียนขอบคุณมากครับ
เข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป ไป
เอากระสอบมาใส่ดิ
มามามา
เอาถึงทะเลเหรอ
เอากระสอบมาใส่ กระสอบปุ๋ย สูสิบหกมาใส่เลย
ขอบคุณครับแม่จำเรียนน่ารักมากขอบคุณครับ โอเคนะโอเคครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่จ้าจ้าอ่ะตัวแสบมานี่ นี่นี่
เป็นไปตาม แต่ละศิลปินเอา
สายเลือดสอนสุพรรณ ขึ้นนะขึ้นอ่านี่นี่โชว์ตัวหน่อย สายเลือดสอนสุพรรณ เขินไหมลูก ให้อ่ะ ครับ สัญญากับพี่ว่า ห้ามให้พ่อนะ เก็บไว้นะ เก็บไว้นะไปซื้อกล่องสุ่มนะกับน้องนะอ่ะให้อีก ห้ามให้พ่อนะ ย้ำนะโอเค ฮะนี่ก็อยากได้ อย่าโอนให้มีเศษอยู่บัญชี ขอบคุณครับเอาอีกไหมอ๋ออยากเอาอีกไหม พอไหม ไม่พอ แม่
ให้ทั้งพวงเลย
พอไหม พี่อย่าพอให้หนูไหม ให้ให้หมดให้ให้น้องด้วยนะให้น้องด้วยนะอ่ะลงให้ลูกลงเลยนะเดี๋ยวหมดตัว ขอบคุณครับ
ตัวอะไรพี่ล้นตัว
นะไม่พอด้วยมีการไม่พอด้วย ฮะ อะไรนะ ย่าชอบขอบคุณมากครับ
ไหนเมื่อกี้
โอเคขอบคุณครับ จ้า ฮะ
ไม่ใช่พี่น้องกันเหรอ
เมื่อกี้ไม่ชัดเนาะ
อ๋อเหรอ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
คิดถึงมากๆเลยนะ มากเลย มากแค่ไหน อือหือเลยเหรอ เข้าสู่ประการเลยปากหวานนะเรา ถ่ายกับพี่ด้วยโอเค ขอบคุณครับ
ยาวไปยาวไป
ขอบคุณครับ ข้างบนโอเคนะ ไม่ได้เล่นด้วยกันเลยอะลงเล่นด้วยกันมา
ลงอะไรมัน
ลงมาเร็ว
มันแน่นไปหมดแล้วลงได้ไง
เขากำลังจะลงมา ไม่ไม่ขอบคุณครับ ฮะเจอครั้งแรกเลยเหรอครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ขอบคุณครับ
ล้นคอหมดเลยค่ะ เอาถุงทะเลให้เขาใส่
ได้ ร้านอยู่ไหน
คุณเลนนี่มันตลก
อยู่ต้นหอมฝั่งนู้นโอเค ได้ครับมา ให้เขาเป็นกรรมการกลุ่มสตรี เอาทำเขินเอาก็พูดกันให้แซ่บกันเมื่อกี้ หอมมือหอมมือหอมมือ หอมไม่ได้แม่แม่ห่วง นะแม่ห่วง หอมน้องโบได้เอาให้ช้ำเลย อ่ะหอมแม่ตุ๊กเนี่ยอ่ะ แม่ขอบคุณครับขอบคุณน้ำม่วงด้วยนะ นี่แหละประกาศแล้วนะ ไปเจาะเลือดมาเหรอแขนนะเป็นรอยช้ำเนี่ยใช่ไหมเจาะเลือดมาสบายดีนะ ไม่เป็นไร ยังปลอดภัยแข็งแรงดีขอบคุณมากครับ ถ้าได้หนูเป็นสามีโอเคเลย
จีบเด็กแล้วเว้ยเล่นเด็ก
ขอบคุณครับ
สู้เว้ยสู้สู้
เขาเป็นใครนะเขาเป็นกรรมการกลุ่มสมาคมสตรีนะ
เล่นเด็ก
โอเคแต่เขาอยากได้อ้างกับประดิษฐ์เป็นสามี โอเค ขอฝากจากจีนนะขอบคุณครับ
เล่นเด็ก
อยู่กลุ่มเดียวกับแม่อ่า แม่ว่างๆแม่คุยเขาหน่อยนะ เดี๋ยวกลับไปคุยเขาหน่อยอ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าไม่หลงไม่หลง มาต่อเลยเจอเมื่อกี้